สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตู่ขาเลาะก็ว่างนะคะ จะทำเมนูจานเด็ดกะเพราไก่ใส่ถั่วพูนะคะ เมนูนี้ก็ได้จากวัสดุ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ อย่างเช่นถั่วพูอย่างเงี้ย ใบกะเพรานะคะ ปลูกทิ้งไว้นะคะ ก็เกิด แล้วก็เนื้อไก่ ย่าตู่ใช้อกไก่นะคะ พริก กระเทียมสับ น้ำตาล น้ำปลา ซอส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ เครื่องปรุงของย่าตู่ก็มีเท่านี้ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็ตั้งกระทะ เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันนะคะ ย่าตู่ใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ ตั้งไฟให้ร้อนๆ สำหรับ เครื่องปรุง ย่าตู่ก็จะลงรายละเอียดของส่วนประกอบเครื่องปรุงอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อน้ำมัน ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียม อันนี้ย่าตู่ ใช้ประมาณ กระเทียมไทยกลีบเล็กใช้ประมาณ 15กลีบนะคะ เจียวกระเทียมให้ เหลืองๆสักหน่อย ค่ะ ให้เหลืองสักนิด จะได้หอมๆนะคะ อย่างถั่วพูที่ปลูกไว้มันเยอะนะคะ กะเพราก็เยอะนะคะ หน้าฝน หมดไปแล้ว เก็บมาทำเมนูจานเด็ดในวันนี้นะคะ เมื่อกระเทียมใกล้จะเหลืองแล้วเราก็จะ อกไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ นิดนะคะ นิด นี่หอมมากค่ะ กระเทียมเจียวเหลืองๆ เสร็จแล้วเราใส่เนื้อไก่ที่เราหั่นไว้นะคะ หอมมาก หอมฉุยเลยค่ะ ให้เนื้อไก่สุก สักหน่อยนะคะ ค่ะ มากเกินไปเนื้อไก่ก็จะแข็งเราก็ใส่ถั่วพูลงไปเลยค่ะ ไม่เก็บ ทางบ้านปลูกไว้นี่แหละค่ะ ไม่เก็บ มาจะไปเลาะย่าตู่ เกือบจะแก่เกินที่จะเอามาผัดแล้วค่ะ คลุกเคล้าเข้ากัน เนื้อไก่ที่มันก็จะสุกเข้ากันพอดีกับถั่วพูของเรานะคะ แล้วก็ ด้วยน้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาว อันนี้ย่าตู่ก็ ซอส กัก ด้วยมือของย่าตู่เอง ซอสน้ำมันหอย คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ ชูรสย่าตู่ ว่ามันมีในเครื่องปรุงของเราแล้วนะคะ ตู่ก็ไม่ได้ใส่หรือใครชอบบางคนก็ชอบนะคะ ก็ ค่อยใส่ เติมลงไปเพื่อความอร่อยแต่ย่าตู่ตัดด้วยน้ำตาล 1ช้อนโต๊ะ ถั่วพูก็สุกไก่ก็สุกนะคะ น้ำเปล่าสักหน่อยนึงนะคะ ค่ะ มันแห้งไปก็จะไม่อร่อยใช่ไหมคะก็ใส่น้ำเปล่าลงไปสักนิดนึง แล้วก็มีน้ำนะคะ สร้างสีสันด้วยพริกค่ะ ย่าตู่ทานไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะแต่ก็ใส่รสชาติของความอร่อยนะคะ สีสันสวยงาม เราก็จะขอชิมสักหน่อยนะคะ พอดีเลยค่ะ เป็นความชำนาญของย่าตู่นะคะ โดยไม่ต้องตวงนะคะ แต่ว่าก็จะบอกอยู่สัดส่วนส่วนผสมนะคะ เพราะว่าทำชินแล้วค่ะ สุกได้ที่แล้วก็ กะเพราลงไป กะเพราเยอะๆค่ะ ย่าตู่ชอบกะเพราเยอะๆ เด็ดมาจากต้นที่ปลูกข้างบ้านนี้อีกเหมือนกันละค่ะ ไม่ใช่ว่าจะไปเลาะอย่างเดียวนะคะ ปลูก เอาไว้เหมือนกันค่ะ <laughs> แต่บางครั้งกลับมาบางทีก็เหี่ยวเฉา ตายไปก็ปลูกใหม่นะคะ ตอนที่ไม่ได้ไปเลาะค่ะ ใบกะเพราก็จะเริ่ม อ่อนลงแล้วนะคะ สุกได้ที่แล้ว ก็ เข้าเนื้อเข้าหนัง หน้าตา กะเพราผัดกะเพราไก่ใส่ถั่วพูก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้ค่ะ สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ย่าตู่ก็ขอฝากเมนูจานเด็ด กะเพราไก่ ใส่ถั่วพูไว้เพียงแค่นี้นะคะ ลองทำชิมกันที่บ้านเลยค่ะสวัสดีค่ะ